สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูซุปผักบุ้งอร่อยแซ่บหอมนัวมากๆ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ จะใช้เป็นผักบุ้งนา1กรัมให้เราตัดแบ่งครึ่งเลยครับ แล้วนำผักบุ้งไปลวกเลยครับ ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้ใส่เกลือป่นลงไป1ช้อนชา แล้วใส่ผักบุ้งลงไปลวกให้สุกนิ่มเลยครับ เกลือจะไปช่วยให้ผักบุ้งมีสีสดและมีรสชาตินิดนึงนะครับ ตอนนี้ผักบุ้งสุกนิ่มแล้วนะครับ ให้เราตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็น การนำผักบุ้งมาน็อกน้ำเย็นจะทำให้ผักบุ้งของเราไม่ดำนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผักบุ้งคลายความร้อนแล้วนะครับ ให้เราตักขึ้นสะเด็ดน้ำแล้วบีบน้ำออกจากผักบุ้งให้แห้งหมาดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้มาคั่วพริกหอมกระเทียมต่อเลยครับ คั่วพริกหอมกระเทียมให้ติดไหม้สักนิดนึง ให้เราใช้ไฟอ่อนในการคั่วนะครับ ปริมาณตามชอบได้เลยครับ คั่วพริกหอมกระเทียมเสร็จแล้วเราไปเริ่มขั้นตอนการทำซุปผักบุ้งกันเลยครับ ให้เราตำพริกหอมกระเทียมคั่วแค่พอหยาบๆนะครับ ตำพอหยาบๆแล้วนะครับ ใส่ผักบุ้งลงไปแล้วปรุงรสชาติเลยครับ น้ำปลาร้าต้มสุก1ทัพพี ผงนัวครึ่งช้อนชา เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะ บีบมะนาวลงไป2ซีกหรือความเปรี้ยวตามชอบได้เลยนะครับ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ในส่วนของน้ำปลานะครับอย่าเพิ่งใส่ลงไปให้เราชิมก่อนนะครับ ถ้าชิมแล้วปลาร้าเค็มก็ไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับ ตอนนี้รสชาติใช้ได้แล้วให้เราใส่ผักชีฝรั่งซอยลงไปเลยครับ และตามด้วยต้นหอมซอยหอมแขกซอยอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับซุปผักบุ้งสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ กินคู่กับไข่ต้มจิ้มกินกับข้าวเหนียวบอกเลยอร่อยแซ่บนัวมากๆเลยครับ เมนูนี้ผมก็เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ รับรองจะติดใจ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้